บทที่50หัวอกสะใภ้ บ่าย 2 โมงของวันเสาร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ ขณะที่ท่านพระครูกำลังรับแขกอยู่ที่กุฏิชั้นล่าง นางสาวกิมเจงก็เดินร้องไห้กระซิกกระซิกเข้ามา หลวงพ่อเตี่ยตายแล้ว หล่อนตะโกนข้ามศีรษะแขกเหรื่อที่นั่งเบียดเสียดกันอยู่หน้าอาสนะ อ้าวอีหนูตะโกนข้ามหัวแม่ผัวซะแล้ว สตรีวัยกลางคนพูดขึ้น นางกำลังหงุดหงิดเพราะยังอีกนานกว่าจะถึงคิว ฉันยังไม่มีผัว ถ้าจะมีก็ไม่เอาคนอย่างลือมาเป็นแม่ผัวหรอก สาววัยเต็ม20ยังมีแก่ใจเถียง โกรธผู้หญิงคนนั้นเลยต้องหยุดร้องไห้ ไหนเข้ามาพูดใกล้ๆสิ ญาติโยมโปรดหลีกทางให้เขาเข้ามาหน่อย ท่านพระครูออกคำสั่ง บุตรสาวนายฮิมจึงเดินแหวกผู้คนเข้ามา จะค้อมหลังให้สักนิดก็ไม่มี โอ้ยกิริยามารยาทอย่างนี้ฉันก็ไม่เอามาเป็นลูกสะใภ้ให้ปวดกระบาลฉันล็อก หญิงคนเดิมว่าอีกหากคราวนี้นางลดเสียงลงโดยไม่ต้องการให้คนถูกว่าได้ยิน ไงล่ะหนูเตี่ยตายเมื่อไรแล้วเจ๊นวลศรีออกจากโรงพยาบาลแล้วหรือยัง ท่านเจ้าของกุฏิถาม ตายเมื่อตอนเที่ยงนี้เองค่ะ แม่ให้หนูมาบอกหลวงพ่อว่าจะเอาศพมาไว้ที่วัดนี้ อาม่าก็ยังอยู่โรงพยาบาล จะมาสวดกงเต็กที่นี่หรือ คงไม่ได้หรอกหนูเพราะเสียงจะไปรบกวนคนที่มาเข้ากรรมฐาน เอาไว้ที่บ้านนั่นแหละ จะเผาหรือฝังล่ะ ยังไม่รู้เลยแม่ว่าต้องรอถามอาม่าก่อน สงสัยอาม่าแกคงรู้ว่าเตี่ยจะตายวันนี้แกบอกให้หนูกับแม่กลับบ้านมาดูเตี่ย บอกถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้มาถามหลวงพ่อ ที่หลวงพ่อพูดเมื่อวันไปเยี่ยมอาม่าว่าอีก3 วันพวกหนูก็จะได้ใช้ชุดกงเต็กน่ะ แปลว่าหลวงพ่อรู้ว่าเตี่ยจะตายใช่ไหม ทำไมหลวงพ่อไม่บอกตั้งแต่วันนั้น หลวงพ่อน่าจะช่วยเตี่ยอย่างน้อยๆก็ให้น้อง3 คนเรียนจบเสียก่อน หล่อนรายงานแถมท้ายด้วยการต่อว่าท่านพระครู ทำไมหลวงพ่อจะไม่ช่วยหลวงพ่อช่วยจนสุดความสามารถแล้วแต่เตี่ยหนูเขาไม่ช่วยตัวเอง ชวนมาเข้ากรรมฐานก็ไม่มา ให้เอาแผ่นสวดมนต์ที่อาม่ามาสวดก็ไม่เอาครั้งหลังสุดหลวงพ่ออุตส่าห์จดบทสวดพุทธคุณให้ไปท่องเขาก็ไม่ยอมท่องอีกห่วงแต่เรื่องทำมาหากิน เสร็จแล้วเป็นยังไง นี่แหละเป็นเพราะเขาไม่ยอมเชื่อหลวงพ่อไม่ยอมเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ ถึงตัวหนูเองก็ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะ หนูเป็นคนสมัยใหม่นี่คะ เอาเถอะหนูกำลังเศร้าโศกไม่อยากเถียงกับหลวงพ่อ ตกลงหนูจะไปบอกแม่ว่าหลวงพ่อให้เอาศพไว้ที่บ้าน งั้นหนูลาละ จะไปตามน้องสาว3 คนที่เรียนอยู่ลพบุรี หล่อนพูดอย่างไม่สบอารมณ์ นึกขัดเคืองมารดาที่ส่งหล่อนมาขอความช่วยเหลือจากท่าน ที่จริงแล้วหล่อนไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆเลย ไม่ต้องไปตามหรอกหนู น้องๆเขารออยู่ที่บ้านแล้ว กลับไปช่วยแม่เขาเถอะ แล้วก็ไม่ต้องไปบอกหนูกิมฮวยที่กรุงเทพหรอก อาม่าหนูเขาคงบอกแล้ว ท่านพระครูช่วยเหลือทั้งที่ฝ่ายนั้นคิดว่าท่านไม่ได้ช่วยอะไรเลย หนูไปละหลวงพ่อ หล่อนกราบเหมือนไม่เต็มใจ แล้วลุกเดินดุ่มๆออกมาเหมือนเมื่อตอนเข้าไป แม้กิริยายังกับม้าดีดกะโหลกแบบนี้หลวงพ่อให้มาเป็นลูกศิษย์ได้ยังไงคะ สตรีวัยกลางคนได้โอกาสนินทาลับหลัง จะเป็นม้าดีดกะโหลกหรือช้างดีดกะโหลกอาตมาก็ต้องรับทั้งนั้นแหละโยมที่วัดป่ามะม่วงไม่มีการสอบคัดเลือก แต่น้องสาวเขาเรียบร้อยดีนะ คนที่ชื่อกิมฮวยที่อาตมาพูดถึงน่ะ ส่วนแม่หนูคนนี้เขาชื่อกิมเจง ท่านพระครูถือโอกาสอธิบายทั้งที่ไม่มีผู้ถาม จริงหรือคะไม่น่าเป็นไปได้พี่น้องกันก็น่าจะเหมือนเหมือนกัน ไม่เสมอไปหรอกโยมโบราณเขาถึงสอนเอาไว้ว่า ไม้ไผ่ยังต่างปล้องพี่น้องยังต่างใจ มันต่างกรรมต่างวาระจะให้เหมือนกันได้ยังไง โอ้โห หลวงพ่อพูดเกือบเป็นกลอนเลยครับ บุรุษที่นั่งหน้าสุดเอ่ยปากชม อ้ออย่างนั้นหรือ กลอนประตูหรือกลอนหน้าต่างละโยม ท่านถามยิ้มยิ้ม ผู้ที่นั่งณที่นั้นไม่มีผู้ใดกล้าคิดปฏิเสธว่ายิ้มของท่านไม่สวย ไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ กลอนในที่นี้หมายถึงบทกลอนหลวงพ่อพูดเกือบเหมือนบทกลอนที่ว่าเกือบเหมือนหมายความว่ายังเหมือนไม่หมดคือเหมือนครึ่งหนึ่งไม่เหมือนครึ่งหนึ่งครับ เขาอธิบาย ท่านพระครูรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าลักษณะการพูดแบบนี้น้ำเสียงอย่างนี้เหมือนใครน้อ แล้วก็นึกออกว่าเหมือนนายสมชายลูกศิษย์ก้นกุฏิของท่านนั่นเอง เอาละใครมีอะไรก็ว่าไป วันนี้อาตมาเห็นจะต้องเลิกเร็วหน่อยจะไปเยี่ยมศพเตี่ยของแม่หนูคนนั้น ยายม้าดีดกะโหลกนั่นหรือคะ หญิงกลางคนถือโอกาสว่าอีก อย่าเก็บเรื่องของคนอื่นมาเป็นอารมณ์เลยโยม อาตมาขอร้องเธอเขาจะเป็นยังไงก็เรื่องของเขา ก็กรรมเขาทำมาอย่างนั้น ท่านเจ้าของกุฏิกล่าวเตือน สตรีนั้นจึงสงบปากสงบคำลง นายทหารยศพันโทวัย37ก้มลงกราบท่านพระครู3 ครั้ง แล้วจึงเริ่มเรื่อง เขามาถึงก่อนใครเพื่อนจึงได้พูดธุระกับท่านเป็นคนแรก หลวงพ่อครับ ผมรอดตายอย่างปาฏิหาริย์เพราะบารมีของหลวงพ่อคุ้มครอง พูดอย่างสำนึกในบุญคุณของท่าน ถ้าไม่ได้หลวงพ่อป่านนี้ผมคงสิ้นชื่อไปแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงมองหน้าเขาอย่างพินิจ จึงรู้ว่าบุรุษผู้นี้เคยมาหาท่านเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมา และท่านก็เห็นว่าเขาจะต้องตายเพราะตกจากที่สูง จึงแนะนำให้มาเข้ากรรมฐานเป็นเวลา2 สัปดาห์ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เขาปฏิบัติตามด้วยการไปทำเรื่องลาราชการ แล้วมาเข้าปฏิบัติกรรมฐานอย่างเคร่งครัดจนครบ14 วัน และเมื่อเขาลากลับท่านก็เห็นว่าเขาปลอดภัยแล้ว พอจะเล่าสู่กันฟังได้หรือเปล่า ถ้าได้อาตมาอยากให้ญาติโยมเขารับรู้ด้วย ยินดีครับหลวงพ่อแล้วผมก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์กับคนฟังด้วย อย่างน้อยๆก็ทำให้รู้ว่า กรรมฐานนั้นมีอานิสงส์มาก สามารถทำให้คนถึงที่ตายรอดชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ แล้วจึงเล่าว่าหลังจากออกจากวัดแล้วก็ได้กลับไปทำงานตามปกติเขาเป็นทหารพลร่มของค่ายทหารจังหวัดลพบุรี เมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้ไปฝึกซ้อมดิ่งพสุธาบริเวณเหนือพื้นที่เขตอำเภอชัยบาดาล และได้ประสบกับเหตุการณ์ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นกับผู้ใดมาก่อน กล่าวคือเมื่อเขาพุ่งตัวลงจากเครื่องบินและดิ่งลงมากลางเวหานั้น ทหารคนที่ต่อจากเขาคงจะพุ่งตามมาก่อนเวลาที่กำหนด จึงมาชนกับเขาอย่างแรงวินาทีนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่ร่มของเขากางพอดี แรงปะทะทำให้เขาถึงกับสลบในทันที และคนที่ตกอยู่ในภาวะเช่นนั้นจะต้องตายเพราะร่างจะกระแทกกับพื้นเหมือนคนที่ตกลงจากที่สูง ก่อนถึงพื้นดินทหารพลร่มจึงต้องโยงตัวขึ้นเพื่อจะได้ไม่กระทบกับพื้นแรงเกินไป แต่คนที่หมดสติย่อมไม่มีโอกาสทำเช่นนั้นได้ และถ้าไปตกในน้ำก็ต้องจมน้ำตาย ก่อนสัมปชัญญะจะดับวูบลงเขาระลึกถึงท่านพระครูและเมื่อรู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงของโรงพยาบาลประจำอำเภอ เขาไม่ได้ตกลงสู่พื้นดินหรือพื้นน้ำหากไปค้างอยู่บนยอดไม้กลางป่า กว่าจะมีคนมาพบและนำส่งโรงพยาบาล ก็เกือบสาย เพราะแพทย์บอกว่าหากมาช้าอีกเพียง20 นาที ก็ไม่อาจช่วยชีวิตไว้ได้ เป็นความบังเอิญอย่างมหัศจรรย์ที่สุดเลยครับหลวงพ่อ ชาวบ้านเล่าตอนผมฟื้นว่าขณะที่ช่วยกันหามผมมาตามถนนลูกรังก็พบรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่ พวกเขาจึงขอให้ช่วยเอาผมส่งโรงพยาบาล เจ้าของรถบอกผมช่างมีบุญจริงๆรถเขาเสียแก้อยู่ตั้งหลายชั่วโมงพอแก้เสร็จและกำลังจะไป ผมก็มาถึงพอดี พวกชาวบ้านยังบอกอีกว่าถ้าไม่ได้รถกระบะคันนั้นผมก็คงไปไม่ถึงโรงพยาบาล เพราะแถวนั้นไม่ค่อยมีรถวิ่งผ่าน 2-3 วันจึงจะมีมาสักคันหนึ่ง เป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อแท้ๆผมขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้เมตตาช่วยชีวิตผม เขาก้มลงกราบ3 ครั้ง ไม่ใช่บารมีของอาตมาหรอกผู้พัน บารมีของผู้พันเองนั่นแหละ เพราะถ้าผู้พันไม่ยอมเข้ากรรมฐาน อาตมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ แต่ถ้าหลวงพ่อไม่บอกผม ผมก็ไม่ได้มาเข้า ผมถึงว่ารอดตายคราวนี้เพราะบารมีของหลวงพ่อ นายทหารพยายามพูดยกความดีให้ท่านพระครู เอาละ ถ้าอย่างนั้นอาตมาก็อยากสรุปให้ญาติโยมฟังว่าการปฏิบัติกรรมฐานเป็นการสร้างบารมี ขอให้เร่งปฏิบัติกันเข้า ทำให้ได้ทุกวัน เป็นการสะสมหน่วยกิตนะญาติโยมนะ แล้วคนที่ชนกับผู้พันตายหรือเปล่าคะ เสียงใสๆถามขึ้น คนถูกถามหันไปทางเจ้าของเสียงก็พบสตรีสาวหน้าตาน่ารักยิ้มให้อย่างเป็นมิตร ไม่ตายหรอกครับ แล้วหันมาทางท่านเจ้าของกุฏิพลางกล่าวต่อไปว่า น่าแปลกนะครับหลวงพ่อคนที่เขาชนผมเขาไม่เป็นอะไรเลยแล้วเขาก็คิดว่าผมไม่เป็นอะไรเหมือนกัน ที่ไหนได้ผมเกือบไม่มีโอกาสได้มากราบเรียนให้หลวงพ่อทราบเสียแล้ว นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรของผู้พันละ เมื่อชาติก่อนเคยเป็นเพื่อนกันแล้วผู้พันก็ทำให้เขาตายโดยไม่ได้ตั้งใจมาชาตินี้เขาก็ได้ทำให้ผู้พันตายโดยไม่ได้ตั้งใจเหมือนกัน ถ้าไม่มาเข้ากรรมฐานรับรองป่านนี้ฌาปนกิจไปแล้ว ท่านถือโอกาสสั่งสอนญาติโยมว่า ท่านทั้งหลาย เห็นหรือยังว่าเรื่องของกรรมนั้นซับซ้อนเหลือเกินขนาดทำให้เขาตายโดยไม่มีเจตนาก็ยังต้องมาชดใช้ เหมือนอย่างอาตมาเคยเหวี่ยงท่อนไม้ไปถูกสุนัขเลือดไหลออกจมูก วันดีคืนดีอาตมาก็ถูกเสาเต็นท์หลุดพุ่งมาปะทะหน้า เลือดไหลออกจมูกเหมือนกัน ดีนะที่แว่นตาไม่แตก ท่านชี้แว่นที่สวมอยู่ ที่แว่นไม่แตกเพราะไม่ได้ทำกรรมไว้ คือสุนัขตัวนั้นมันไม่ได้สวมแว่น ถ้าสวมก็คงแตก แล้วแว่นอาตมาก็คงจะต้องแตกเหมือนกัน นี่อาตมาคิดเอาเองนะ ผู้ที่นั่งณที่นั้นหัวเราะครืนในความมีอารมณ์ขันของท่าน กรรมที่ทำโดยไม่มีเจตนาก็ต้องชดใช้ด้วยหรือคะ หลวงพ่อ เสียงใสๆถามอีก ไม่เสมอไปหรอกโยม อาตมาจะเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆ สมมุติอาตมาจะซื้อแก้วสักโหลหนึ่ง ก็เข้าไปเลือก เลือกไปเลือกมา เลยทำตกแตกไปใบหนึ่ง แบบนี้โดยมัญญาตอาตมาต้องชดใช้เขา ใช่หรือเปล่า ถ้าแก้วราคาใบละ5 บาท ก็จะต้องจ่ายเข้าไปทั้งๆที่ไม่มีเจตนาจะทำให้แตก แต่ถ้าสมมุติเจ้าของร้านเขาบอกว่า ไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อ ผมไม่คิดเงิน อย่างนี้แปลว่าเขาอโหสิ อาตมาก็ไม่ต้องใช้หนี้ แต่ทีนี้เจ้าสุนัขตัวนั้นมันคงอาฆาตอาตมา ก็เลยต้องชดใช้ไปตามระเบียบ เอาเถอะ ในเรื่องนี้อาตมาขอสรุปสั้นๆว่า กรรมเก่าให้รีบใช้ กรรมใหม่อย่าไปสร้าง กรรมในที่นี้หมายถึงอกุศลกรรมนะ ไม่ได้หมายถึงกุศลกรรม เพราะถ้าเป็นกุศลกรรม เราจะต้องสร้างต้องเสริม เพื่อเพิ่มเติมบารมีให้ตัวเอง คนที่มีบารมีมากๆ พอถึงคราวที่กรรมชั่วมาให้ผล ก็ช่วยให้ทุเลาเบาบางลงได้ ในกรณีของผู้พัน แทนที่จะต้องเสียชีวิต ก็ทำให้เจ็บตัวแทน อยู่โรงพยาบาลกี่วันล่ะ คนถูกถามกราบเรียนว่า เพิ่งออกเมื่อวานนี้เองครับ รุ่งเช้าผมก็มาหาหลวงพ่อเลย หมอเขาบอกว่าอาการหนักมาก แต่ผมอยากมาหาหลวงพ่อเร็วๆ เลยภาวนาทุกวัน ปรากฏว่าหายวันหายคืนจนหมอเอ่ยปากชม เขาเล่าอย่างปิติ แล้วคุณนายทำไมไม่มาด้วย เพิ่งฟื้นไข้น่าจะตามมาพยาบาล ท่านแกล้งถาม เพื่อจะเปิดทางให้เสียงใสๆ รู้ว่านายทหารหนุ่มผู้นี้ยังเป็นโสด ก็เห็นหนอบอกว่าคนคู่นี้เป็นเนื้อคู่กัน ผมยังไม่มีคุณนายหรอกครับหลวงพ่อ ก็ว่าจะให้หลวงพ่อช่วยหาแถวๆนี้ให้ พูดจบก็หันหลังไปสบตากับคนเสียงใส เจ้าหล่อนอายม้วนก้มหน้าดูพื้น ท่านพระครูพูดทีเล่นทีจริงว่า ตกลงตกลง อาตมาจะช่วยหาให้ แต่ต้องรักกันจริงนะ ต้องซื่อสัตย์ต่อกัน ห้ามนอกใจกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย อาตมาไม่ชอบให้ผัวเมียนอกใจกัน สมัยนี้มีเยอะ ประเภทผัวนอกใจเมียเมียนอกใจผัว อย่างนี้ไม่ดี ต้องรักกันซื่อสัตย์ต่อกัน ทำได้ไหมเล่า ได้ครับ นายทหารโสดรับคำหนักแน่น แล้วโยมล่ะทำได้หรือเปล่าท่านถามเสียงใสๆหนูอยู่นอกประเด็นค่ะหลวงพ่อ หล่อนตอบด้วยเสียงใสๆรู้สึกอายจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนี อ้าวแล้วกันอาตมาก็นึกว่าอยู่ในประเด็น หรือผู้พันว่ายังไง ครับผมก็คิดอย่างนั้น กรุณาช่วยผมอีกครั้งเถิดครับหลวงพ่อ ช่วยให้ผมได้แต่งงานแต่งการเหมือนคนอื่นๆเขา และผมจะไม่ลืมพระคุณเลย ชีวิตนี้ผมขอมอบให้หลวงพ่อเป็นผู้ลิขิตครับ นายทหารหนุ่มใหญ่สาธยาย จริงหรือ ให้อาตมาลิขิตจริงๆนะหรือ ท่านย้อนถาม จริงครับ รับคำหนักแน่น งั้นก็มาบวชอยู่วัดกับอาตมาแล้วกันจะได้ช่วยกันสงเคราะห์ญาติโยมเขา คราวนี้คนมอบกายถวายชีวิตรีบแก้ตัวว่า ผมยังบุญไม่ถึงครับหลวงพ่ออีกอย่างหนึ่งผมต้องรับใช้ชาติ ทหารเป็นรั้วของชาติหากผมมาบวชเสียรั้วของชาติก็จะแหว่งจะโหว่เป็นช่องให้ศัตรูมารุกรานได้ครับ งั้นก็เป็นทหารต่อไป แต่ทำไมถึงจะต้องแต่งงานด้วยล่ะไม่เห็นเกี่ยวกับหน้าที่เลย ท่านลองใจอีก ก็ผมอยากมีหน่อเนื้อเชื้อไขไว้ดำรงวงตระกูลนะครับ อีกหน่อยผมแก่เฒ่าลงรั้วของชาติก็ผุลูกผมจะได้มาเป็นรั้วแทนครับ สรุปว่าที่อยากแต่งงานเพราะอยากมีลูกว่างั้นเถอะ ครับผม รับคำพลางหันไปทำตาหวานใส่เสียงใสๆงั้นก็ดีแล้วตรงประเด็นพอดี ผู้พันจะได้แต่งงานแล้วก็จะได้ลูกทันใช้เดี๋ยวจะจัดการให้ตกลงนะ ครับผมขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูง ว่าแล้วก็ก้มลงกราบ3 ครั้ง ด้วยคิดว่าท่านจะจัดการให้แต่งงานกับคนเสียงใส เอาละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวอาตมาจะให้เด็กไปตามเจ้าสาวมาให้ ท่านหมายถึงนางสาวเตย เจ้าสาวไหนครับ ถามอย่างผิดหวัง ท่านเจ้าของกุฏิจึงอธิบายว่า คือเมื่อ 4-5 วันมานี่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาท้อง4 เดือน จะมาขอบวชชี อาตมาก็ไม่ให้เขาบวชแต่ให้ไปเข้ากรรมฐานอยู่กับพวกแม่ชี เขาท้องไม่มีพ่อผู้พันอยากแต่งงานก็ดีแล้ว อีก5 เดือนได้ลูก ทันใจดีไหมล่ะ คราวนี้คนอยากแต่งงานรีบปฏิเสธเสียงรัว ไม่ครับหลวงพ่อไม่ที่หลวงพ่อเสนอมามันสำเร็จรูปเกินไปผมยังไม่ใจร้อนขนาดนั้นหรอกครับ อีกประการหนึ่งหากผมจะมีลูกก็อยากได้แบบที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตัวเอง โบราณสอนไว้ว่าเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม มันไม่ดีครับ อ้ออย่างนั้นหรอกหรือ งั้นก็มีอีกคนหนึ่งแต่เขากำลังป่วย ไว้ให้เขาหายอาตมาจะจัดการให้ ผู้พันไม่ใจร้อนไม่ใช่หรือ นายทหารหนุ่มใหญ่เห็นว่าท่านพระครูออกนอกประเด็น จึงพูดตรงไปตรงมา ตามวิสัยชายชาญทหารกล้า ผมอยากแต่งงานกับคนที่นั่งข้างหลังนะครับคนเสียงใสๆคนนี้ เขาชี้มาที่หญิงสาวเสียงใส เจ้าหล่อนรู้สึกอายจนพูดอะไรไม่ออก ได้ไหมครับหลวงพ่อ ช่วยผมให้แต่งงานกับคนนี้ได้ไหมครับ เขาว้าวอนหันไปสบตาหล่อนเลยถูกขว้างค้อนเข้าใส่ ครานั้นเขาก็คิดว่าหล่อนค้อนได้สวย ท่านพระครูจึงพูดเป็นการเป็นงานว่า เรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่กิจของสงฆ์ อาตมาไปยุ่งด้วยไม่ได้หรอกเดี๋ยวจะเป็นอาบัติให้ตกลงกันเอาเองอาตมาไม่ขอเกี่ยวข้อง แล้วสองรายแรกทำไมหลวงพ่อจะจัดการให้ล่ะครับ นายทหารหนุ่มใหญ่แย้ง สองรายนั่นอาตมาพูดเล่นเพราะรู้ว่าผู้พันไม่ยอมตกลงแน่ อาตมาอยากลองใจผู้พันเล่นเท่านั้นไม่มีอะไรหรอก เอาละโยมมีอะไรก็ว่าไป ถึงคิวแล้วไม่ใช่หรือ ท่านพูดกับหญิงสาวเสียงใส คุณพ่อคุณแม่ให้หนูมานิมนต์หลวงพ่อไปงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ หญิงสาวบอกธุระ ที่ไหนเมื่อไร หล่อนบอกสถานที่วันเวลา นายทหารหนุ่มใหญ่ได้โอกาสจึงพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับผมขออนุญาตมารับหลวงพ่อไปงานนี้นะครับ ผู้พันไม่ทำงานหรอกหรือ วันที่28เป็นวันพฤหัสนี่นะ ผมลางานครึ่งวันได้ครับ แล้วรู้จักบ้านงานหรือ ท่านถามอีก ประเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหลวงพ่อขับรถไปส่งเขาครับ บ้านอยู่ทางเดียวกัน เขาสรุปง่ายๆหนูขับรถมาค่ะหลวงพ่อ หญิงสาวเรียนท่านพระครูแล้วค้อนให้คนเสนอตัว งั้นผมขับตามไปก็ได้ครับ เขาว่าอีก ตามใจจะเอาอย่างนั้นก็ตามใจ ว่าแต่ว่าจำทางให้แม่นๆก็แล้วกันเกิดพาอาตมาหลงเดี๋ยวจะไม่ทันฤกษ์เขา ท่านย้ำ รับรองครับงั้นผมขอกราบลาเลยนะครับ ท่านพระครูหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาจดแล้วพูดกับหญิงสาวว่า เอาละอาตมาจดไว้แล้ว ตกลงโยมจะให้ผู้พันเข้ามารับอาตมาหรือว่าจะให้ไปเอง หนูต้องปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ก่อนค่ะ หล่อนตอบเลี่ยงไปอีกทาง เสร็จธุระแล้วจึงลาท่านพระครู นายทหารหนุ่มใหญ่เดินตามหล่อนไปติดๆทั้งที่ฝ่ายหญิงไม่ยอมพูดด้วย เขาเรียกว่าโชคสองชั้น ดูเอาเถอะรอดตายมาอย่างปาฏิหาริย์แล้วยังมาได้พบเนื้อคู่ ท่านเจ้าของกุฏิพูดกับญาติโยมที่นั่งอยู่ณที่นั้น เขาเป็นเนื้อคู่กันหรือคะหลวงพ่อ สตรีวัย25ถามอย่างนึกเสียดายนายทหารหนุ่มผู้นั้น ท่านพระครูรู้ใจจึงตอบว่า ถูกแล้วโยม แต่เนื้อคู่ของโยมไม่ได้เป็นทหารหรอก อยากรู้ไหมล่ะว่าเป็นอะไร อยากค่ะหลวงพ่อกรุณาบอกหนูด้วยเถิดค่ะ บอกก็ได้เขาเป็นปลัดอำเภอจ้าแต่ตอนนี้เขาไปหลงรักนางเอกลิเก เลิกกันแล้วจึงจะมาเจอกับโยม เอาละ บอกแค่นี้แหละ แล้วพูดกับคนอื่นๆว่า เอาละใครมีอะไรจะถามหรือจะปรึกษาเรื่องอะไรก็เชิญได้ ท่านพระครูกวาดสายตาไปทั่วๆแล้วพูดว่า แหม วันนี้คิวยาวจัง เสาร์อาทิตย์นี่ควรจะต้องเพิ่มรอบเช้าอีกสักรอบหนึ่งหรือคนจัดคิวว่ายังไง ท่านถามนายขุนทองซึ่งนั่งสับประงกอยู่เบื้องหลัง อ้าว หลับหรือ ขุนทองเอ้ย เรียกด้วยเสียงปกติหากก็ทำให้คนถูกเรียกถึงกับสะดุ้ง หลวงลุงมีอะไรจะให้หนูรับใช้หรือฮะ เขาถามก็ชงน้ำชากาแฟแจกแขกหมดทุกคนแล้วไม่น่าจะมีงานอะไรอีก ข้าถามว่าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่น่าจะเพิ่มรอบเช้าอีกสักรอบเกรงใจญาติโยมเขาที่ต้องมาคอยนาน หรือเองว่ายังไง ก็ดีฮะหลวงลุง หนูก็กำลังจะปรึกษาหลวงลุงอยู่เหมือนกัน2 วันนี้เป็นวันหยุดคนมักจะมามากเป็นพิเศษแต่หลวงลุงคงต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกทุกวันนี้ก็ได้จำวัดแค่วันละ2 ชั่วโมงเท่านั้น หนูไม่อยากให้ตรากตรำจนเกินไป เดี๋ยวหมอรู้เข้าจะมาว่าหนูดูแลไม่ดีอีก แล้วอีกอย่างพูดยังไม่ทันจบท่านพระครูก็ขัดขึ้นว่า พอพอไม่ต้องร่ายยาวแม้ข้าถามนิดเดียวตอบซิยาวยืดเลย สมชายไปไหนไปบอกมาดูรถได้แล้วสักพักข้าจะไปงานศพ ท่านสั่งการ หลานชายลุกออกไปแล้วจึงพูดกับญาติโยมว่า ลูกศิษย์วัดป่ามะม่วงมีทุกแบบเลยโยมจะเอาแบบไหนล่ะ อย่างว่าแหละ ที่ดีๆเขาก็ไม่มีเวลามารับใช้ ไอ้ที่มารับใช้ก็ไม่ค่อยจะเต็มบาทเต็มเต็งสักเท่าไหร่ ก็ต้องทนทนกันไป เอาละใครมีอะไรก็ว่าไป หลวงพ่อคะหนูมีปัญหากับแม่ผัวค่ะ สตรีอายุ30 เศษเอ่ย หล่อนมากับน้าวัย50 ปัญหายังไงล่ะโยม ไหนว่าไปสิ หล่อนไม่พูดหากนั่งร้องไห้กระซิกกระซิก คนเป็นน้าจึงพูดแทนว่า แม่ผัวเขาร้ายค่ะหลวงพ่อแกล้งใช้งานเขาสารพัดแถมยังไถเงินใช้ พอหลานฉันหาให้ไม่ทันก็ยุลูกชายให้ไปมีเมียใหม่ แรกๆลูกเขาก็ไม่เชื่อแม่เขาแต่ตอนนี้กำลังจะเชื่อค่ะ จะทำยังไงดีคะหลวงพ่อ แล้วโยมรู้ได้ยังไงว่าเขากำลังจะเชื่อ ท่านย้อนถาม ก็เขามาขอหย่าจากหลานฉันนะสิคะเขาว่าเขาเห็นแก่แม่หาว่าหลานฉันไม่ดีกับแม่เขา คนเป็นน้าอธิบาย ขอหย่าก็หย่าไปเลยจะได้หมดเรื่องหมดราว ได้ยินดังนั้นคนเป็นลูกสะใภ้ก็ร้องไห้หนักขึ้น ท่านพระครูจึงปลอบว่า ใจเย็นๆนะโยมอาตมาลองใจเล่นเท่านั้นเดี๋ยวจะบอกวิธีแก้ให้รับรองว่าไม่ต้องหย่า ท่านรู้สึกเห็นใจหญิงสาวเพราะรู้ซึ้งถึงหัวอกคนเป็นสะใภ้ที่มักจะถูกแม่ผัวกลั่นแกล้ง ใน7 ชาติที่ท่านระลึกนึกย้อนถึงอดีตได้นั้น มีชาติหนึ่งที่ท่านเกิดเป็นสะใภ้เขา แม้จะล่วงกาลผ่านพ้นมาแสนนานขนาดข้ามภพข้ามชาติหากท่านก็ยังจำความขมขื่นในครั้งนั้นได้ดี จึงให้ข้อคิดกับคนฟังว่า ญาติโยมโปรดจำไว้แม่ผัวกับลูกสะใภ้นั้นมักจะเป็นคู่เวรกันมาแต่ครั้งอดีตชาติ รายไหนก็รายนั้นที่จะดีต่อกันอย่างจริงใจน่ะหายากเต็มที ถ้าใครมีแม่ผัวดีต้องกราบเช้ากราบเย็นเชียวนา แล้วก็คุยได้เลยว่าเป็นคนโชคดีที่สุดในโลก อาตมาเข็ดแล้วไม่ยอมเป็นลูกสะใภ้ใครอีกแล้ว ผู้ที่นั่งฟังพากันหัวเราะ คนเป็นลูกสะใภ้ก็หัวเราะทั้งน้ำตา ฟังแล้วห้ามเอาไปพูดต่อนะสมัยที่อาตมาเป็นลูกสะใภ้เขาน่ะ โอ้โห ลำบากอย่าบอกใครเลย แม่ผัวเขาใช้ทำงานไม่พัก ข้าวก็ให้กินทีหลังกับข้าวก็ไม่มีอาตมาเลยต้องกินข้าวคลุกน้ำตาทุกวัน ถึงต้องหนีมาบวชไงล่ะ คนฟังหัวเราะอีกด้วยคิดหาว่าท่านพูดเล่น ท่านเองก็ต้องการให้เขาคิดเช่นนั้นเพราะหากจะบอกเป็นเรื่องจริงก็จะกลายเป็นว่าท่านอวดอุตริมนุสธรรม พวกแม่ผัวนี่ทำไมมันถึงได้ร้ายกาจนักนะคะหลวงพ่อ นี่ดีนะที่เป็นหลานฉัน ถ้าเป็นฉันแล้วก็ หล่อนขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน โยมจะทำยังไงเกิดโยมเป็นสะใภ้และโดนแบบนี้จะแก้ปัญหายังไง ท่านซักอย่างนึกสนุก ฉันก็จะถลกหนังหัวแม่ผัวเอามาทำกลองนะสิคะ คนฟังหัวเราะชอบใจ ท่านพระครูเองก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โชคดีที่ไม่มีแม่ผัวนั่งอยู่ณที่นั้นแม้แต่คนเดียว มิฉะนั้นก็คงสนุกกันยกใหญ่ โอ้โห คิดเหมือนอาตมาเปียบเลย ตอนนั้นอาตมาก็คิดอย่างที่โยมว่ามานี่แหละแต่เดี๋ยวนี้เลิกคิดแล้ว พอมาเป็นพระเลยเลิกคิด แหมฉันอยากจะเป็นลูกสะใภ้เขาซะแล้วสิหลวงพ่อ คนเป็นน้ารู้สึกดังที่ปากพูด อย่างนั้นหรือตอนนี้โยมอายุเท่าไหร่แล้วล่ะ50ค่ะ สาววัยเที่ยงคืนตอบ อ้ออายุ50ยังคิดอยากจะแต่งงานอยากจะเป็นสะใภ้ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงพูดยิ้มยิ้ม บุรุษและสตรีที่นั่งในที่นั้นต่างก็มีใบหน้าอันเปื้อนยิ้มด้วยกันทุกคน